สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีฟนะคะก็จะมาแชร์สูตรอาหารนะคะ วันนี้นะคะอีฟนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าครัวค่ะ มาเสนอเมนู กล้วยบวชชีค่ะ เรามาทำของหวานสักวันนะคะ ช่วงวันหยุดกักตัวที่บ้านนะคะ เราก็ไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหมคะ เพราะช่วงโควิดนะคะ เราก็กักตัวกันอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะมีโรคระบาดนะคะ เราก็เลยจะมาทำของหวานทานเองที่บ้านค่ะ
ใส่บาตร
เดี๋ยวเรามาดู วัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือวัตถุดิบของการทำกล้วยบวชชีของเรานะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเกลือป่นค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกะทิค่ะ เราใช้เป็นกะทิแบบขวดนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ
ลอกเสร็จแล้ว
ที่ปลอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปูนนะคะ เอากล้วยมาแช่เพื่อจะทำให้กล้วยของเรานะคะ ไม่เละค่ะ เวลาทานจะได้ รู้สึกว่ากล้วยอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
กี่นาทีคะ แช่
ให้ทุกคนนะคะ แช่กล้วย เราปาดเสร็จแล้วเราก็นำกล้วยที่เราปาดไว้แล้วนะคะ เฉือนไว้แล้ว มาแช่ในน้ำปูนค่ะ เป็นเวลา 5 นาทีนะคะ จะทำให้กล้วยของเราไม่เละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นกล้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะมา สอนทุกคนนะคะ เฉือนกล้วยนะคะให้เป็น
ชิ้น
ชิ้นของกล้วยบวชชีที่เราจะมาทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้ทุกคน ปอกกล้วยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมีดนะคะ มา ปาดลงไปเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ
ทำเร็วๆ
นี่นะคะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาครึ่งหนึ่งมาก่อนนะคะ แล้วก็ปาดให้มันเป็นเฉียงๆนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถนำไปใส่บาตรได้ด้วยนะคะ ใส่บาตรตอนเช้า นะคะทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรทำรับประทานกินเองในครอบครัวค่ะ นี่นะคะ ก็ หั่นแบบเฉียงเลยค่ะ ปริมาณนะคะ บางคนอาจทำขายต้องทำปริมาณเยอะๆใช่ไหมคะ ก็ทำได้ค่ะ ถ้าใครทำกินในครอบครัวนะคะ ก็ใช้ประมาณ ถ้าครอบครัวมีน้อยก็ใช้ประมาณ 5-10 ลูกแล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ ทำกินง่ายมากเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ไม่ได้เสียตังค์เลยค่ะ แค่
กล้วยมาจากสวน
เพราะเอากล้วยมาจากสวนนะคะ ก็อาจจะมีค่ากะทิน้ำตาลหรือเกลือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรามา เอากล้วยทั้งหมดที่เรา เฉือนไว้นะคะ มาดูกันค่ะตอนเฉือนกล้วยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปเฉือนกล้วยเป็นชิ้นๆมาได้หนึ่งถาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะนำกล้วยน้ำว้าของเราที่เราเฉือนไว้นะคะ มาแช่ในน้ำปูน
ใส่ไงลูก
นี่นะคะ3-5 นาทีนะคะ จะทำให้กล้วยไม่เละนะคะ ว้าว น่าทานจัง แช่ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการต้มกล้วยบวชชีนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ ได้นำกล้วยน้ำว้านะคะ ไปแช่ในน้ำปูนแล้วนะคะ เราก็จะมา ต้มค่ะ นี่นะคะก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้นะคะสามารถเติมความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานค่ะ แต่แนะนำนะคะ อย่าหวานจนเกินไปนะคะ
เกลือลูก
ต่อไปก็เป็นเกลือค่ะ ใส่ให้พอดีนะคะ ถ้าหวานเกินไปอาจจะทำให้รสชาติของหวานไม่อร่อยนะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นกะทินะคะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นกะทิขวดนะคะ
เท่าไหร่ลูก ครึ่งหนึ่งเหรอ
เราก็ใส่ลงไปครึ่งขวดเลยนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะเอาไปราดหน้า ของหวานนะคะ เพื่อให้ช่วยให้ความมัน
เทเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ ว้าว สวยเหมือนก้อนเมฆเลยค่ะ นี่นะคะก็ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็
ให้เดือด
รอนะคะ
รอให้เดือดลูก
รอให้เดือดนะคะ ให้ได้ที่ นี่นะคะหลังจาก เราเอากะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือใส่
เทลงเลยลูก
ลงไปในหม้อแล้วนะคะ หม้อก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยที่เรา
เทลงเลยลูก
แช่ในน้ำปูนแล้วนะคะ
เท
สะเด็ดน้ำลงไปนะคะ เราก็จะมาเทลงค่ะ เทหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ รอจนกล้วยบวชชีของเรานะคะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ
กี่นาทีลูก
ประมาณ
15
15 นาทีนะคะ แล้วก็สามารถ เสิร์ฟได้เลยนะคะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้จัดใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะอู้ น่ากินมากๆเลยค่ะ อู้เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ อู้เนี่ยราดหน้าด้วยกะทิค่ะ โอ้ กล้วยนุ่ม กล้วยไม่เละนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กะทิก็หวานมันน่าทาน อร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเอานำไปปรับใช้กันนะคะ บ๊ายบาย